สิ้นสุดการรอคอยนะครับกับรถเจ้าคันนี้นะครับ เป็น Toyota Veloz นะครับผมต้องบอกเลยนะครับขนาดผมเองยังตื่นเต้นเลยนะครับคันนี้ครับเป็นคันแรกในประเทศแน่นอนนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวโคม LED โรงงานนะครับ ลูกค้านะครับโจทย์บอกว่าผมไปหาร้านไหนก็ไม่มีใครทำได้นะครับ วันนี้นะครับโจทย์แล้วคือทำยังไงก็ได้นะครับอัปเกรดความสว่างให้มันสว่างขึ้นกว่าของเดิมนะครับจนจบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูนะครับ เจาะลึกลงไปว่ามันมีอะไรบ้างที่เราใส่ลงไปรถคันนี้นะครับ ปิดไฟก่อนครับ ปิดไฟครับ ดับรถครับ สตาร์ทรถครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้จะใส่ตัว daylight วางใหม่นะครับ เป็น daylight
Audi Run Flat ตัวใหม่นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยว
วิ่งนะครับ ไฟเลี้ยวครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ
ตัวนี้นะครับของเดิมนะครับจะเป็นตัวแผง LED ด้านในนะครับ ของเดิมเนี่ยไม่สว่างนะครับ เราทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่เป็นลูกแก้วทั้งหมดนะครับ4ลูกนะครับ ก็คือ ใส่ในตัวโคมเดิมเลยนะครับ พร้อมกับตกแต่งด้วยตัว daylight ตาสีแดงครับ อันนี้
โคตรหล่อครับแบบสุดๆจริงๆนะครับ พร้อมกับตัวด้านล่างนะครับคันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มจริงนะครับ ชุดตัดหมอกด้านล่างครับ จากของเดิมก็ปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ เปิดไฟครับ
ตัวนี้นะครับ
มีเฉดสีถึง3สีนะครับ ปิดครับ ปิดตัดหมอกครับ เปิดอันนี้เป็นสี warm ครับ ปิดครับ เปิดครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแสงไฟหน้าว่ามันสว่างขนาดไหนนะครับ เปิดไฟครับ โอ้โห ไฟสูงครับ ตัวไฟสูงครับจะเป็น spot laser นะครับ spot laser เป็นยังไงดูนะครับ
ตัวนี้ครับจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตัว spot laser นะครับ เพิ่มความสว่างนะครับ เวลาที่เรายกไฟสูงนะครับ ผมบอกเลยครับว่าโคตรแจ่มนะครับคันนี้นะครับ โอเคครับ ก็ สิ้นสุดการคอยสำหรับลูกค้าที่ใช้เป็นตัวโคม LED ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีวิธีแก้ไขนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ วันนี้ครับผมช่างโบ๊ทนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ